สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ก่อน OTG นะครับผม วันนี้ผมก็มีคนท้ามาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ หน้าบ้านเลย ดู
Ni tengok juga.
ดูเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนที่มาเล่นสเก็ตบอร์ด
Alah, minum lagi cukup.
ระดับมหาเทพหมดเลยนะครับ
แต่ว่าหัวแต่ว่าหัววันนี้ ไปดูก่อน
เบลดามาท้าผมแข่งเดี๋ยวเราไป เล่นกันนะครับแข่งกัน
มาเล่นกันนะครับบอกกันจริง
จะเอาได้ไหม แข่งแข่งภารกิจ
นี่นะครับเราก็จะมา Sudi kakak cuma ada jasa bola bola.
เดี๋ยวเรามาแข่งใหม่นะครับ เมื่อกี้วอร์มร่างกาย ระดับมหาศาลต้องเจอแบบนี้แหละทุกคน โอเคนะครับสามสอง ระดับมหาศาลต้องเจอแบบนี้แหละทุกคน สรุปไปแล้ว เมื่อกี้ก็สรุปไปแล้วนะครับ ผมชนะ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามในช่อง
ก่อน OTG ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับช่องช่องของเวดาวเองอ่ะ ชื่ออะไร
อย่าลืมไปติดตามช่องฟิตเนสซิ่งด้วยครับ
ฟิตเนสซิ่งนะครับอย่าลืมไปกดติดตามในช่องฟิตเนสซิ่งนะครับ
Kunci tunggang.
เจอกันครับบ๊ายบาย
Kunci tunggang. I M C.